เปล่าค่ะไม่ได้เซอร์ไพรส์แต่ว่าตกใจค่ะเพราะว่าพี่ฤทธิ์เขาไม่อยู่แล้วค่ะ
ฮะ
อ๋อมันไม่เหมือนกันนะคะ
โอ้ร่างสามตายแล้วกูดูบทตอนร่างสามเลยขอโทษครับแม่ต่อ ต่อต่อ
ตั้งแต่เข้ามา
ขอไปสั่งเลยเอามาแล้วแล้ว ครับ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 
โอ้โห
คุณแม่ต่อคุณแม่ต่อคุณแม่
โหแล้วนั่นเอาอะไรมาเยอะแยะเลยคะ
อะไรเหรอคะ
เอาอะไรใช่ไหม
มีอะไรเหรอคะ
หรือว่าฤทธิ์เขายังไม่ตื่น
หรือว่าฤทธิ์เขายังไม่ตื่นนะคะ
อ๋อ เปล่าค่ะตื่นนานแล้ว
เหมือนแล้วครับ
อ๋อเหมือนแล้ว
จะมันยี่เลย เก็บความเรียบร้อยแล้วแซมพูดนะครับ โอเคครับมาลายนี้ครับผม มาร์คได้บอก ได้ไหมโอเคแม่ลูกเรียบร้อยครับสวยงามเอาจริงเลยพี่เก๋ เอ็ดพร้อมนะ เรียกดังนิดนึงแล้วกันนะฮะผมขับรถหุ่นตึงมากโอเคครับขอบคุณครับ เซต พร้อมครับมาเศร้า ปิด
เอาสามฉากเก้าคัดหนึ่งให้หนึ่งสามกล้อง
พี่เวียเราทีเลยหรอกนะซ้ำไปก่อนนะครับ and action ครับพี่รับทราบ
พี่มีไลน์ที่ที่ส่ง ที่ไลน์เลย
จ้องตาครับจ้องตาไว้ขอดูมาร์คพี่เวียต้องยก ต้องยกขึ้นมาอ่านั่นละ พี่พี่ หลายกล่องผมจะผ่านแล้วนะ action
แต่ฉันไม่ปล่อยแกไอ้มองเท
โอเคครับมาดิ
ต่อย
ปังเลยคนละสองเม็ดแรก
คนละสองที่เลยขวาขวาไป
สวน
ขวาอีก ขวาอีก
เม็ดหนึ่ง
ปัง เราเหนือกว่านี้นึงบล็อกบล็อกเขาจะต่อยท้องเรารับนิดนึงบล็อกบล็อกยัดเข่า เขาดันเรา ขวาคอเสื้อจับพลิก ต้นไม้
บ้ม
แรก
เอามาเข้ามาปืนเขาล็อกแล้ว
พยายามจับพยายามจับ
นี่มันเรื่องอะไรกันยังยัง
เอาก้อนนี้เข้าอย่างนี้อันนี้เข้านี่
ถอยฉันปล่อย
มีเรื่องแน่มีเรื่องแน่
แต่ฉันไม่ปล่อยแกไอ้มองเพตึ้ง
นี้ครับ
บันเลย
เพราะเพราะตอนนี้จับเขาปล่อยมือหมอปุ๊บแต่ฉันไม่ปล่อยแก
อ้าว อย่าตีน
แต่ฉันไม่ปล่อยแก
อ่าแล้วเดินเข้ามา
ครับนั่นแหละครับ
อ๋อ
ชอบบรรยากาศแบบนี้ไม่มีแดดขนาดนั้น
นั่นแหละแล้วมันเป็นยังไง
ร่มรื่นชุ่มชื่นชิล
แรกมันเสียน้ำไปเยอะ